สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะเอาลูกนกมาไว้ที่ฟาร์มนะครับ ย้ายมาจากในบ้านนะครับ ชุดนี้ได้ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ชุด สิบ วันครับ สวยๆครับแข็งแรง น้องใหม่ครับชุดนี้ เพิ่งออกมาจากในบ้านนะครับ สิบเอ็ดตัวครับชุดนี้ ไซส์หนึ่งเดือนก็มีนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ สวยๆครับ ด้านหลังจะเป็นรุ่นพี่นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น ไซส์หนึ่งเดือนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ สามารถฟาร์มนกกระจอกเทศโคราชครับ สวยๆครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ